สวัสดีครับ วันนี้ ผมธนดล วรรณพัฒน์ กำลังจะ ไปไถนา ลืมไปนึกได้ว่า รถพวงมาลัยหนัก หนักไม่ใช่หนักธรรมดานะ ถ้าขับได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ปวดแขนปวดหัวไหล่ไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องก่อนแล้วกัน ตอนนี้รถของเราเนาะรุ่น L30 นะครับ L3008 เนาะ L36 L40 อะไรประมาณนี้มันก็จะคล้ายๆกัน พวงมาลัยหนักจากที่ผมดูแล้ว นะครับ กลไกภายนอกโอเคปกติทุกอย่างคันชักคันส่ง นะครับปกติหมดเนาะ ไม่มีตัวไหนลูกปืนแตกนะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นลูกปืนที่อยู่ใต้ เพลาพวงมาลัยนะครับที่อยู่ตรงกระบอกเนี้ย เนาะเดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ถอดออกมาเห็นแล้วนะครับ มันจะอยู่ในกระบอกตัวนี้แหละ นะ มันจะอยู่ข้างล่างเนี่ย มันมีลูกปืนลูกหนึ่งอยู่ ขนาดผมเอาน้ำมันหยอดแล้วนะ ครับ มันก็คงเป็นไปตามอายุการใช้งานมัน เอาน้ำมันหยอดลงมาจากข้างบนแล้วนะ <laughs> มันยังหนักอยู่เลย นะครับ คงต้องได้ถอดเปลี่ยนนี่แหละ เราก็ถอดเอาแป้นตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อที่จะเอาลูกปืนลูกนี้ออกแล้วก็เปลี่ยน นะครับ เดี๋ยวจะดูว่ามันเป็นลูกปืนเบอร์อะไร โอ้โหหมุนดังอืดๆเลย หมุนดังอืดๆเลยเห็นไหม ถ้าไอตัวนี้หลวมก็เปลี่ยนไอตัวนี้ด้วยนะครับบูทพวงมาลัยเป็นยางรอบที่แล้วผมเปลี่ยนไปแล้ว นะออกมาแล้ว นี่คือลูกปืน โอ้โหไม่รู้ฝุ่นอะไรเศษเหล็กหรืออะไรของมัน เศษยางบูทที่มันสึกมาด้วย นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปซื้อลูกปืนลูกนี้มาเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวเช็ดดูว่ามันเป็นเบอร์อะไรกันแน่6002 Z นะครับแบบฝาเหล็ก โอเคเดี๋ยวไปซื้อลูกใหม่มาเปลี่ยนกัน เราได้ลูกปืนมาแล้วเนาะลูกปืนลูกเดิมมันจะเป็นฝาเหล็กนะครับ ส่วนที่ได้มาเป็นฝายาง คือถ้าเราไปซื้อที่ศูนย์เขาจะขายทั้งหมดเนี่ย มาพร้อมกันกับลูกปืนนะครับทีนี้เรา ไม่ต้องมาเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ด้วยเราก็เลยซื้อเอาลูกปืนไปเทียบซื้อมาได้เบอร์เดียวกันมา แล้วก็เป็นแบบฝาปิดยางก็ถือว่าใส่ด้วยกันได้ นะครับเวลาประกอบเข้ามันจะมีตัว ขอบตัวนี้นะครับให้เราตีย้ำเพื่อป้องกันลูกปืนมันหลุดออกมาด้วยเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกัน
เปิดน้ำใส่ผ้าให้หน่อยด้วยลูก
นี่เราเอาลูกปืนเข้าแล้วเนาะนะครับเนี่ยตรงมุมสี่มุมนี้นะครับมันจะมีมุมเดิมมันอยู่ เราก็ตอกย้ำเข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกปืนมันหลุดออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากับตัวรถกัน เรามาเริ่มกันประกอบกันเลยนะครับ ลืมใส่แหวนนะลืมใส่แหวนตัวนี้ด้วยนะ เพิ่งขันน็อตให้แน่นนะครับประกอบย่อยก่อน ประกอบสายไฟก่อนนะครับ นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอีกหนึ่งสาเหตุของพวงมาลัยหนักนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ